เราจะทำการหย่อนเลย
พี่ฝันเวลาหย่อนเบาๆนะอย่าแบบทิ้งลงไปอย่างงี้น้ำมันมันกระเด็นนะ
โอเค ตอนนี้เราคิดว่าน้ำมันกำลังเดือดร้อนแล้ว
โอเคค่อยๆนะคะ เบาๆนะคะ พี่ฝัน
มันก็ยัง
Brianna's Secret Club.
ฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่อง Brianna's Secret Club อย่าลืมกดตรงนี้นะคะ Brianna
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่กับช่อง Brianna's Secret Club ค่ะ วันนี้พิเศษมากๆเลยพี่ฝันพี่เคสเพราะว่าพวกเราเนี่ยจะมาทำเมนูพิเศษให้กับ
ยังไงคะ
Daddy แล้วก็บรีค่ะ จากที่ทุกคนทราบมานะคะว่าบรีกับ Daddy เนี่ยไม่ชอบทุเรียนเลย
มากๆไม่ชอบมากๆเลย
มากๆไม่ชอบเลยอาจจะเป็นเพราะว่าแบบกินอะไรอย่างเงี้ยเรา
กลิ่นมันแรง
แต่ว่าพวกเรา
ก็
ชอ
ชอบ
บมาก
มากๆเราก็เลยจะมาทำเมนูนี้นะคะให้ Daddy กับบรีค่ะโดยการนำทุเรียนทั้งลูก
ๆนี่วัตถุดิบของเรา
มาทอดค่ะทอดในกระทะแบบนี้เลยทั้งลูกเลยนะใส่น้ำมันให้เดือดๆแล้วก็ทอด แล้วเรามันอาจจะดีก็ได้นะกลิ่นมันอาจจะหายไปแต่มีความกรอบ
กรอบนอกนุ่มในอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ แล้วเขาอาจจะเปลี่ยนใจไง
อาจจะมาแบบหลงรักเลย
เปลี่ยนใจแล้วชอบทุเรียนไปเลยใครจะรู้ เพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวเรามาลงมือทำเมนูพิเศษนี้กันเลยค่ะ จุดแก๊ส
ตั้งเตาใช่จุดแก๊สก่อนนะ
หลบๆห่างๆหน่อยพี่เคสพี่ฝันใจกล้ามาก
โอเคเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราตั้งกระทะเลยนะคะ
ค่ะโอ้โหเราซื้อน้ำมันมา4 ขวดเลยนะคะ ไม่เคยกินเหมือนกัน เพื่อนๆทางบ้านมีได้ลองทานทุเรียน <laughs> ทอดบ้างแล้วหรือยังคะ ทอดแบบทั้งลูกอย่างเงี้ยเคยทานกันหรือยังถ้าเคยหรือไม่เคยยังไงคอมเมนต์มานะคะเรารัก Daddy กับบรีมากเลยนะเราอยากให้เขาได้ลองทานของดีๆ
ใช่
ทุเรียนนี่ถือว่า
ของอร่อยถือว่าเป็นราชาแห่งเมืองไอ้ผลไม้ไทย
ผลไม้ หนามมันแหลมมากเลยอ่ะหุ้ยกลิ่นแบบว่า กลิ่นโชยกลิ่นหอมมากเลยนะคะ
งอมงอมเต็มที่เลย
ใช่ค่ะอุ้ยมีราคาบอกด้วย310 บาทค่ะอันนี้พันอะไรคะพี่ฝัน
หมอนทองค่ะ
หมอนทอง่
ใช
ใครชอบกินทุเรียนนะคะกดไลค์มาค่ะ
นี่คือพี่ฝันอะไปซื้อมาอยากได้ลูกใหญ่มาก
แล้ว
แต่ว่า
ว่า
กลัวกระทะที่บ้านไม่พอ
ใช่มันเล็ก
<laughs> มันเล็ก
ได้แค่นี้
เราก็เลยต้องหาไซส์ที่มันแบบ
พอดีกลางๆ
พอได้ใช่
ใช่เดี๋ยวเรารอให้น้ำมันเดือดก่อนเนาะแล้วเราค่อยเอาใส่
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะตอนนี้นะคะน้ำมันของเราน่าจะร้อนแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็มีผู้กล้าของเรานะคะ <laughs> ในการหย่อนทุเรียน
เราจะทำการหย่อนเลย
พี่ผ่านเวลาหย่อนเบาๆนะอย่าแบบทิ้งลงไปอย่างงี้น้ำมันมันกระเด็นนะ
โอเค ตอนนี้เราคิดว่าน้ำมันกำลังเดือดร้อนแล้ว
โอเคค่อยๆนะคะ เบาๆนะคะพี่ฝัน
มันก็ยังไม่เดือดร้อนเท่าไหร่
ค่อยๆนะนี่ใครบอกว่าทุเรียนไม่ใหญ่ใหญ่มากเลยอะโอเค มันกำลังเดือดนะคะ
ถูก
น้องๆหนูๆอย่าเอาไปทำกันนะคะเพราะว่ามันเกี่ยวกับความร้อนใช่
ใช่ ถูกเกี่ยวกับน้ำมันเกี่ยวกับไฟ
ใช่ห้ามทำอันนี้เป็นเพราะว่าเราเป็นผู้ใหญ่แล้วโตแล้วนะคะเราทำได้นะ
อันตรายมาก ผู้ใหญ่
เราแค่อยากจะรู้ว่าเมื่อเรานำทุเรียนทั้งลูกเนี่ยไปทอดมันจะ
ค่ะ
ยังคงมีรสชาติเหมือนเดิมไหมมีกลิ่นเหมือนเดิมไหมหรืออร่อย
แล้วมันจะเป็นยังไง
กว่าเดิมใช่ไหมพี่เกด
ใช่ค่ะ
ใช่
เพื่อที่ว่าเราจะได้นำสิ่งดีๆไปให้คนที่เรารักทาน <laughs> ทีนี้เราต้องห่างๆนะคะ
เออ
<laughs> กลัวมันจะมีความดันแรงดัน
อันนี้เราเปิดไฟแบบไฟกลางถึงอ่อนเลยนะเนี่ย
ไฟกลางนะอ่ะไฟกลางโอเคอยู่ ปุดๆเลยนะคะตอนนี้เริ่มปุดๆเริ่มมาแล้วนะคะทำไมน้ำลายมันแบบว่า <coughs> แตกอย่างนี้ล่ะ
กลิ่นมันออกไงไม่รู้เนาะ
กลิ่นมันออกปะ น้ำมันเดือดเดือดเลยนะคะ เรานะคะจะทิ้งไว้สักพักนะคะให้น้ำมันมันเข้าเนื้อเพื่อที่จะให้ทุเรียนของเราเนี่ยกรอบนะคะอร่อยนะคะเดี๋ยวพี่ฝันนะคะจะกลับ
กลับด้านนะคะ
ด้านนะคะ
กลับไปไหน
กลับบ้านไม่ใช่
อ๋อ
กลับด้านเดี๋ยวมันจะไหม้
กลับด้านทุเรียน
ใช่เห็นไหม
จะได้ทั่วถึง
เดี๋ยวเรามาดูสี
อันนี้สีแบบว่าเขียวๆเหลืองๆ
ใช่
ตอนนี้เริ่มออกเหลืองๆแล้วเห็นไหม
เขาคงว่าทำไมไม่ผ่ามาแล้วไปทอด
ง่ายกว่าอย่างเงี้ย
มันอาจจะมีความหอมของเปลือกทุเรียนไงใช่ไหม
เออเราอาจจะในเปลือกมันอาจจะมีสารอะไรที่มันแบบ
ใช่
สารอะไร
สารอาหารอะไรที่มีประโยชน์ไง
ใช่
เออ
อันนี้เราเห็นเขาทำใน TikTok เลยอยากลองไงว่าอร่อยหรือเปล่า
มันจะอร่อยหรือเปล่า
กลิ่นหายอ่ะตอนนี้กลิ่นหายอาจจะเป็นผลดีก็ได้นะเวลา daddy กับบรีกินอาจจะแบบว่าเอ้ยไม่มีกลิ่นทุเรียนเรากินได้
ใช่ ถูกกินง่าย
ทุเรียนมันเริ่มแตกแล้วค่ะเห็นไหม
นี่ไง
ระวังระวัง
เหมือนมันมีแรงดันข้างในแล้วมันแบบ
นี่ นี่ ระวังนะเนี่ยเห็นไหมมันแตกมันเป็นรอยแล้วค่ะ
อย่างนี้ก็มันก็พอเปลือกมันเริ่มแตกออกจากกันใช่ไหม
ใช่น้ำมันเข้าไป
น้ำมันความร้อนเข้าไปทุเรียนก็จะเริ่ม
กรอบ
โอ้ย
แต่เราจะต้องเว้นระยะ
ระวัง
ระวัง
ห่างนิดนึงกลัวมันกระเด็นระเบิดใส่ห่น้าแล้วอันตรายนะคะ
ใช
2 เมตรนะ2 เมตร
โอ้
ใส่หน้ากากด้วย
เราต้องอยู่ห่างกันแล้วก็
เดี๋ยวนะระวังนะคะกล้องระวังนะคะตากล้องระวังกล้องนะคะ
นี่ตอนนี้มันเริ่มแยกแบบเป็นแฉกเป็นแฉกแล้วนะเหมือนปลาดาว
กลัวค่ะ
มันแยกออกเป็น 3-4 แฉกแล้วค่ะ
ขอ หลบออกมาอยู่ไกลๆนะคะกลัวมันจะระเบิด
ช่วงนี้อยู่ในสภาวะโควิดกันนะ
เดี๋ยว ทำไมต้องถอยห่างกันขนาดนั้นด้วย
ต้องเป็นระยะห่างกันนิดนึง
เป็นระยะห่างกลัวแรงดันแล้วมันจะแบบปึ้งมากระจายแล้วไม่ใช่กระจายแค่น้ำมันนะไอ้น้ำทุเรียนอะปังใส่หน้าทำไง
ตั้ม
เฮ้ย ก็บ้าละ
ป่านไปพลิกแล้วไปพลิก
เป็นกำลังใจให้พี่ฝันเสมออ๋อมีการเอาน้ำมัน
เหมือนเราทอดไข่
ราดเลยนะคะให้มันเข้าเนื้อใช่ไหม
ใช่ใช่
โอ้พี่ฝันฝนลงเม็ดแล้ว
เม็ดใหญ่ด้วยค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราเอาขึ้นเลยไหมปิดแก๊สก่อน
โอเคได้ค่ะงั้นเดี๋ยวเราขอเอาทุเรียนขึ้นก่อนนะคะ
ปิดแก๊สก่อน ฝนมาแล้วค่ะอุ้ยมันแตกเป็น3แฉกแล้วค่ะมาดูตรงนี้เห็นไหม1 2 3 3แฉก
นี่นะคะ
แตกเป็น3แฉกเลย
เห็นเนื้อทุเรียนไหมคะตรงนี้
เข้าไปอีกเข้าไปอีก เห็นไหมเห็นไหม3แฉก
เข้าไปอีกเข้าไปอีกสั่นอยู่ <laughs> หนึ่งสองสาม
โอ้ เราจะเอาทุเรียนของเราที่ทอดทั้งลูกนะคะออกมาดูกันค่ะ
โอ้
ว่ามันเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเราหลบฝนนะคะเข้ามาข้างใน
นี่ ใช่แล้วค่ะ
แม่เพิ่งคิดว่าน่าจะต้องทอดอีกนิดนึงนะพี่ฝันระวังนะ
ใช่
เพราะว่ามันน่าจะกรอบกว่านี้นะคะโอ้โหสุดยอด
คือตอนนี้เราต้องรอให้น้ำมันร้อนใหม่อีกรอบนึง
ใช่ เห็นไหมคะทุกคนมันแบบว่าแยกแล้วเห็นเนื้อไหมเห็นเนื้อสีเหลือง
ใช่ โอ้ย
เหลืองอลามน่ากิน
เห็นความเหลืองของทุเรียนไหมคะ
มันแตกออกเป็นแฉกๆเลยค่ะ
4-5 แฉกเลยนี่แล้วมันกำลังเดือดนะ
เราไม่คิดว่ามันจะแตกออกเป็นอย่างนี้เนาะ
ใช่
โอ้
เหมือนเราทอดไข่
อ๋อ
อยากให้น้ำมันร้อนสะเด็ดน้ำมันนิดนึง
อย่าเสด็จแรงโดนตากล้อง <laughs> บีกับแดดดี้ต้องชอบแน่ๆเลยอ่ะ
Daddy
แต่สกายเลอร์น่าจะวิ่งหนี เฮ้ยดูดิดูดิเหลืองอ่ะทุเรียนสีทองนะคะเคยได้ยินไหมคะทุเรียนสีทองค่ะ
สมกับชื่อหมอนทองเลยค่ะ
ใช่แล้ว
สีแบบเหลืองนวลมาก
กรอบนอกนุ่มใน
นุ่มใน
ตอนนี้นะคะทุเรียนของเราก็กรอบ
กรอบ
เหลืองไม่เหลืองแล้วน้ำตาลแล้วตอนนี้
ตอนนี้เริ่มน้ำตาลแล้วเปลือก
จะเริ่มไหม้แล้วค่ะ
จะเริ่มไหม้นะคะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเอาทุเรียนของเรานะคะขึ้นมา
เอาละค่ะเราก็ปิดเตาแก๊สเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะทำการยกทุเรียนขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันนะจ๊ะโอเคระวังหนักนะคะพี่เคส โอเค ว้าวนี่นะคะทุเรียนเราได้มาเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวเรามาแงะกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเรา หมักแงะหมักแงะ
นี่ค่ะอุปกรณ์ค่ะพี่ฝัน
อุ้ยไม่ต้องใช้อ่ะ
เอาจริงเหรอ
โอ้ยนะ
เฮ้ยเฮ้ยง่ายมาก
โอ
เฮ้
้
ย
ย
คือบีออกมาได้เลยอ่ะดูดิว้าว
โอ้
โอ้ น่าทานมาก
ร้อนร้อนร้อน
ไม่ต้องใช้มีดปอกค่ะข้อดีของการทอ
<laughs>
ดทุเรียนทั้งลูกนะคะคือมัน้
โอ
แตกออกได้เองเลยนะคะ
นี่โอ
ฉ่ำๆเลยค่ะ
้
คล้ายๆมันบดนะคะ
เห็นนะ ใช่ใช่กลิ่น
คล้ายๆมันหมด
เหมือนมันหมดเลย
เนี่ยคนมันจะ
มันนิ่มเนาะ
มันเละมันนิ่มอ่ะแต่จะอร่อยหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาชิม
นิ่ม
ลุ้นกัน
กันค่ะเหมือนมันบดที่พี่เคสบอกจริงๆค่ะกลิ่นไม่มีแล้วนะคะกลิ่นทุเรียน ร้อน รสชาติเหรอ ก็
ยังคงอยู่
ยังคงความเป็นทุเรียนอยู่แต่ว่าความหวานไม่มีไง
กรอบไหมคะ
นิ่ม นิ่ม ไม่กรอบเลยค่ะ
ไม่มีความกรอบเลย
คือตอนแรกเรานึกว่าการที่เราเอาทุเรียนเนี่ยไปทอดมันจะกรอบเนาะพี่ฝัน
อืม
แต่กลายเป็นเหมือนเละ
ใช่
เหมือนกลายเป็นต้มอะต้มทุเรียนอะ
นิ่มๆ
โอ้โหดูควัน
อย่าไปลองทำเลยค่ะเสียดายทุเรียน
ถูกต้องค่ะ
กินทุเรียนปกติ
กินสดๆดีที่สุดค่ะ
น่าจะกินสดๆน่าจะอร่อยแต่บอกแล้วว่าเมนูนี้นะคะเราทำมาเพื่อ Brianna แล้วก็ Daddy
เบียน่ากับ ใช่
Daddy Brianna Mommy ทำอาหารเมนูพิเศษมาให้ค่ะ เย้นั่งเลยเป็นทุเรียนทอด
ลอง โอ้
นั่งก่อนแม่จะบอกว่ามันพิเศษยังไง
ใช่มันเป็นสูตรพิเศษเลยนะ
สูตรพิเศษเดี๋ยวเรามาดู Daddy กินนะคะอันนี้เป็นทุเรียนทอด
มันนิ่มด้วย
Daddy
Stinky mashed potato.
มันไม่มีกลิ่นนะ Daddy
Okay.
1 2 3อร่อยไหม
Tastes kind of like a, like a sweet potato.
ใช่เหมือนมันบดหวาน Daddy บอกเห็นไหมแล้วมันไม่มีกลิ่นทุเรียน
อ่า
ต่อไปตาบรีวิปครีมมาให้ Daddy กินกับวิปครีมดู
ค่ะ
Daddy ใส่วิปครีม
อ่ะบีลองเมื่อกี้
ปึ๊บนี่
daddy ยังบอกว่าอร่อยเลย
ใช่มันเหมือน sweet potato
อ้าม
เหมือน mashed potato ไหม
อ๋อมันไม่ออกมา
เอา ก็อมสิเออ
ไม่เลีย แล้วใส่วิปครีมกินกับวิปครีมปึ๊บปึ๊บปึ๊บเป็นไงบ้าง Daddy กินกับวิปครีมอร่อยไหม
อร่อยใช่ไหม
นึกว่าเป็นไอติมอะไรนะไอติมทุเรียนวิปครีม
เอาวิปครีมเยอะๆดิ วิปครีมเยอะ
แต่คนที่เขาไม่ชอบเขาก็ไม่ชอบเลยเนาะพี่ฝันเนาะทุเรียนเนี่ย
ๆใช่ นี่
เดี๋ยวจะกินเป็นเพื่อนนี่พี่ฝันกินทั้งลูกเลยเห็นไหมทั้งเม็ดเลยเห็นไหม
โอ้ไม่ไหวมันร้อน <laughs> เดี๋ยวเอาทีละนิดเนาะ
เป่ากันเป่ากัน โอ๊ย
อุ้ย
ครีมร่วง 1 2 3ตบมือให้เบน่าหน่อย
กะเอาไปกิน
ว้าวเก่งมาก
เบียน่า
เหมือนคนโดนบังคับไปทำอะไร
ไม่อร่อย
ไม่อร่อยอ่ะการทอดอ่ะ
แต่ เราอะชอบแบบสดๆมากกว่า
กับ
ใช่
คือแบบ
ข้างนอกกรอบแล้วแบบว่า
ใช่แบบนั้นมากกว่าอีกนิดนึงก็จะเป็นอะไรนะทุเรียนกวนอ่ะ
กวน
อืม
เราไม่หรอกคือด้วยความที่ว่าเรานึกว่ามันจะแบบว่าข้างนอกกรอบข้างในทำไมนะ
อืม นุ่มนุ่ม
นุ่ม ค่ะไม่ใช่ค่ะเละ
ตอนนี้เรายึดช่อง Brianna นะคะ
ยึดช่อง Brianna ขอบคุณนะคะแขกรับเชิญที่มาลองของแปลกวันนี้นะคะ
อ่า
Goodbye.
แล้วถ้าอยากให้พวกเรานะคะทำคลิปเกี่ยวกับเมนูอาหารอะไรอีกนะคะก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างนะคะตอนนี้ไปแล้วค่ะ
แบบนี้เหรอคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย แบบอื่นแบบอื่น
เอาแบบอื่นโอเค
แบบอื่นแบบอื่น
แบบอื่นๆนะคะที่แปลก
บา ย
ๆอร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อยเหรอ
ยังมีกลิ่นอยู่
หมายถึงว่า อร่อยแปลกๆ
มันไม่อร่อยอ่ะ
Brianna.